โดนไปสามเม็ด <laughs> โผล่ขึ้นมาโดนไปสามเม็ดครับ กลางหน้าผาก เจ็บเจ็บเจ็บ บ้านไร่ บ้านสวนครับ มะนาวกำลังเป็นลูก ดู รังเบอเอฟเลย เห็นไหมครับทุกผู้ชม เห็นไหมครับ โดนไปสามเม็ดแล้วครับ โอ้ รังเบอเริ่มเลยครับเคาะสามทีจะมีโชคครับ ใต้ต้นมะม่วงที่บ้าน ว่าอายุทำไมมันมาตอดหัวผมนะ โผล่ขึ้นมาก็ จ๊ะเอ๋ ผึ้งครับผึ้ง กำลังให้น้ำต้นมะม่วง กำลังให้น้ำต้นมะม่วง โผล่หน้าขึ้นมาเอ๊ะทำไมมีผึ้งมาต่อย ให้น้ำต้นมะม่วงอยู่ครับ มะม่วงนี้เป็นมะม่วง เขียวเสวยครับปลูกไว้ กำลังให้น้ำสายยาง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอออะไรวะ ผึ้งครับผึ้ง ให้ต้นให้น้ำต้นมะม่วงอยู่โผล่ขึ้นมาเอ้าเต็มหัวเลยครับผม โดนไปสามเม็ด น่าจะเป็นผึ้งป่าครับ เคาะสามทีจะมีโชคเด้อพี่น้องครับ เคาะเอาเลิกเอาชัยสงกรานต์ครับ <laughs> ผมโดนไปสามเม็ดแล้วครับ ทำความสะอาดใต้ต้นมะม่วง โผล่ขึ้นมาเอ้า มาดันทำรังอยู่บนหัวเรานี่ โชคโชคดีปีใหม่ครับต้อนรับสงกรานต์